พูดฝรั่งเศสได้ไหม
ใช้ ฮะ
พูดฝรั่งเศสได้ไหม
ฟรองเซล
นี่มีอีกไหม
ได้แค่นี้
นี่เตรียมมาแค่ตับเดียวซึ่งบรรยากาศวันนั้นมันทำให้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ต้องบอกคำเดียวจริงขนลุกคือไม่รู้จะพูดไง
เพราะว่าคนเยอะ
ปวดขี้
นี่ตับล็อก
<laughs>
<laughs> ตาผมไม่ดีแล้วพี่
ตาไม่ค่อยดีเลย
ใจนอกใจผมก็ไม่ค่อยดี <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยคนละตับเฮ้ยคนละตับ
มีเรื่องกับยายประจำเลย ตาไม่ดี
เฮ้ยตับใหม่
<laughs> รักน้องพีพีก็อย่าลืมรักน้องกันด้วยละกัน
อย่าลืมรักบิ๊กบอสของเราด้วยนะครับนี่อวยกันไปอวยกันมา
รัก ใช่นะ
เมาส์พอกัน ฮัลโหลสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์พอกันครับวันนี้เราอยู่นอกสถานที่เราอยู่ที่แห่งใดครับคุณวรัตน์พล
สวัสดีครับ ที่นี่คือ The lcon Warehouse นะฮะโกดังจัดเก็บสินค้าของเรานั่นเอง
ใช่ครับ สุดเลยบอกว่าเก็บได้มากกว่า5ล้านชิ้นแต่ดูทรงแล้วก็อาจจะไม่พอ
ถูกต้อง ไม่พอละ
ต้องขยายกันเร็วๆนี้แล้วนะครับเป็นการออกนอกสถานที่ของรายการเราครั้งแรก
ใช่ ครับ
นอกจากนั้นครับเป็นการ on air แปลกสถานที่ครั้งแรกเนื่องจากปกติเราจะเจอกันในเพจของ The Icon Group ตอน1 ทุ่มแต่ตอนนี้เวลา6
ใช่ครับ
โมงเองเอ๊ะทำไมเราเจอกันที่เพจของคุณวรัตน์พลวรัตน์วรกุล
เออ สดๆกันไปเลย
และนอกจากนั้นครับคำสั่งจาก Big Boss มาเนื่องจากกระแสตอบรับดีมากเราจะไม่ได้ on กันแค่เดือน2
ครับ ครับ
ครั้งแล้วนะ
ไม่ใช่ละ
เราจะ on กันทุก week เลย
ใช่เลย
ทุกวันพุธครับ6 โมงเจอกันที่เพจของ Big Boss Paul
อ่า
1 ทุ่มเจอกันที่เพจของ The Icon Group นั่นเอง
ครับ
โอเคแต่ตอนนี้เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับเนื่องจากว่ามันฮอตมันฮิตและมันสุดยอดเหลือเกินบูม
อืม อือหือ สุดจริงๆเลย
IC ครับ
อ่าฮะ
ฝากผลิตภัณฑ์บูไมซีด้วยนะครับ เม็ดฟูบำรุงสายตานะครับ ขอบคุณนะครับ
ซึ่งเราได้เปิดตัวไปแล้วนะครับเมื่อวันที่
อย่างยิ่งใหญ่
7 ที่ผ่านมาฟังให้ดีนะครับวันที่
ใช่
7 ที่ผ่านมาเปิดตัวบูมไอซีครับผลิตภัณฑ์บำรุงดวงตาของคุณนอกจากนั้นเปิดตัวพรีเซนเตอร์นั่นก็คือ
น้องพีพีกฤษฏ์นั่นเองครับ
พีพีกิจครับแล้ววันนี้เราเชิญเข้ามาด้วยฮะอยู่ตรงนี้ฮะสวัสดีฮะน้องพีพีฮะ
โอ้โหเซอร์ไพรส์ big surprise เลย
ไงคือตอนแรกเราไม่ได้คิวน้องเขานะแต่วันนี้น้องเขามาด้วยคือเจียดเวลามาให้พวกเราเป็นไงฮะวันนี้มาร่วมรายการกับเราครับ
ครับ ครับ ยิ้มอย่างเดียวเลยอ่ะ
ยิ้มอย่างเดียวฮะ
ขี้อายนะฮะน้องขี้อาย
นี่จริงๆนะคือตอนนี้ เราสามารถแตะตัวเขาได้นะ
ครับ
ไม่เป็นไรด้วยนี่เห็นไหมไม่เป็นไรนี่นี่เด้งขึ้นได้ด้วย
โอ้โห สู้มือสู้มือ
นี่
โอ้ไม่ธรรมดานะฮะแฟนคลับมารอกันตั้งแต่ตี 5เลย
ณวันงานใช่ไหมพี่
ในวันนี้ฮะ
วันนี้แหละบ้าเหรอวันงานสิคือวันงานนะจริงๆแล้ว
ครับ
น้องพีพีมีคิวขึ้นเวทีประมาณเย็นๆนะแฟนคลับมากี่โมงพี่ที่ทีมงานบอกพี่อ่ะ
กรุ๊ปแรกมาตั้งแต่ตี 2
เฮ้ยแล้วมาตี 2จริงๆนะ
มาแคมป์เลย
แปลว่าเขาต้องรักน้องจริงๆ
รักมาก
ถามก่อนทำไมถึงจะต้องเป็นน้องพีพีกฤษฏ์ครับ
ครับ ก็มีคนรักมากขนาดนี้แล้วเราจะไม่รักได้ยังไง
นี่
ใช่ไหมฮะจริงๆผมว่าเหมาะนะ เขาเรียกว่าคู่ควรกับตัวผลิตภัณฑ์
ครับ
ตอนที่ไปโหวตกันในการประชุมบอสนะฮะทั้ง 10 บอสเลยเนี่ยเราก็เลือกซูเปอร์สตาร์จากทั้งประเทศนั่นแหละครับว่าจะเป็นใครดีที่เหมาะที่สุดในการจะเป็น
ครับ
brand ambassador ของสินค้าบำรุงสายตาตัวบูม IC ตัวนี้ความเห็นทุกคนเหมือนกันหมดเลยไง
เอกฉันท์หมดเลย
100% เลยมันก็เลยไม่มีอะไรที่จะต้องมานั่งขัดแย้งกัน
ครับ
ก็เป็นน้องพีพีกฤษฏ์แบบท่วมท้นถล่มทลาย
คือไม่มีเสียงอื่นเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่มี
นี่ฮะจะให้ดูครับนี่คือผลิตภัณฑ์บำรุงดวงตาคู่สวยซึ่งมีอยู่คู่เดียวของคุณครับอยากจะบอกนะคือว่าแค่ทานเรื่องของความอร่อยก็อร่อยมากแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
แต่ที่สำคัญคือมันสามารถบำรุงดวงตาของคุณได้บำรุงดวงตาในที่นี้หมายถึงว่าเราใช้ดวงตากันเยอะอย่างที่เราพูดคุยกันแสงสีฟ้าแสง
ใช่
UV การอ่านหนังสือการทำงานของคนยุคใหม่สมัยนี้เราใช้ดวงตาเยอะมากทีเนี้ยเราต้องดูแลเขาให้ดีนะเพราะมีคู่เดียวจริงๆใช่ไหมพี่
ครับ โอ้โหสำคัญสุดๆแล้วเอาไม่ต้องอะไรล่ะแค่สมมติสคริปต์อย่างเงี้ยแล้วเราตาไม่ดีเนี่ยเราอ่านผิดก็สื่อสารไปคนละแบบแล้ว
ครับ ใช่เนี่ยตอนแรกเนี่ยตอนนี้เขาเขียนว่า
ครับ
พอได้แล้วแต่ผมอ่านไปอ่านมาพ่อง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 เนี่ยตาผมไม่ดีแล้วพี่
ตาไม่ค่อยดีเลย
ใช่นอกจากใจผมก็ไม่ค่อยดี
มีเรื่องกับยายประจำเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยคนละตับเฮ้ยคนละตับเฮ้ยตับใหม่
ตาไม่ดี
อร่อยมากครับ
เออครับ
รสชาติคือส้มยูสุแล้วจริงๆนะเวลากินแล้วใส่น้ำแข็งนะมันเย็นชื่นใจมากๆเลยแทนที่จะต้องไปกินน้ำอัดลมซึ่งไม่มีประโยชน์นะ
ครับ ใช่
จริงๆกินนี้ดีกว่าครับบูมไอซี
บำรุงสายตาด้วย
ครับซึ่งบรรยากาศวันนั้นมันทำให้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับคืองานใหญ่งานแรกของบริษัทเลยที่จัดแล้วแบบมีคนมาร่วมงานเยอะขนาดนี้เนาะ
ต้องบอกคำเดียวจริงขนลุกคือไม่รู้จะพูดไง
เพราะว่าคนเยอะ
ปวดขี้
นี่ตับล็อก <laughs> บ้าเหรอ
ขนลุกตลอดเลย
วันนั้นคนเยอะมากจริงพี่รู้สึกไงบ้างที่มีกระแสตอบรับดีขนาดนี้ครับพี่
เยอะฮะ ก็ดีใจดีใจว่าไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะที่รักน้องแล้วก็ไม่ใช่แค่กลุ่มแฟนคลับที่รักน้องผมว่าคนทั้งประเทศเลยแหละนะที่รักน้องเพราะว่าวันนั้นเองนอกจากในงานหลายพันคนเนี่ยนะครับเผยแพร่ผ่านทาง
ครับ ครับ
Facebook Live ไปคนก็ดูอีกหลายหมื่นอีกนะฮะเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไมคนรักน้องเยอะจังรักน้องพีพีก็อย่าลืมรักน้องกันด้วยละกัน
ครับ ใช่ครับ อย่าลืมรักบิ๊กบอสของเราด้วยนะครับนี่อวยกันไปอวยกันมาและที่สำคัญฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์บูมไอซีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงดวงตาแบบเม็ดฟูนวัตกรรมที่ถูกมองเห็นโดยบิ๊กบอสของเราอันนี้ต้องขอชื่นชมเนื่องจากปกติเนี่ยเวลาออกอาหารเสริมนะพี่เนาะ
รัก ใช่นะ ครับ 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 ครับ
เราจะออกเพื่อการแก้ไขเช่นแบบอ้วนแล้วอยากผอม
ถูกต้อง อ่า
หรือว่าแบบไม่ออกทำยังไง
อ่า
ดีท็อกทำยังไงแต่เนี่ยมันคือผลิตภัณฑ์เพื่อการป้องกันครับ
ป้องกันก่อนเลย
ใช่ดีกว่าเรามาแก้ปัญหาที่หลังซึ่งจริงแล้วค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าเยอะเลย
จริง ใช่
นะครับ เมาส์พอกัน คนที่เปิด dealer ของผลิตภัณฑ์บูมไอซี
อ่า ครับ
นอกจากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆไปกินแล้วเขายังได้ไปเที่ยวด้วย
อ่า ไปดูหอไอเฟล
หอไอเฟล
ไปใช้
พูดฝรั่งเศสได้ไหม
ฮะ
พูดฝรั่งเศสได้ไหม
ฟรองเซล
นี่มีอีกไหม
ได้แค่นี้
นี่เตรียมมาแค่ตับเดียว
ครับ
คือเปิดบิล dealer
อ่าฮะ
ได้ไปเลยทริปท่องเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสอันนี้พูดแบบภาษาแบบเข้าใจง่ายเลยนะคือแบบ
ครับ ใช่เลย ไปปารีส
คือแค่เปิดบิลได้ไปเลยไปปารีสทำไมอยู่ดีพี่คืนกำไรสู่สังคมมากมายขนาดนี้ครับพี่ฮะ
คือพี่เชื่อว่าคนไทยชอบฝรั่งเศส
ครับ
นะสถานที่ในฝันของคนไทย ถ้าพูดถึงประเทศประเทศหนึ่งต้องมีฝรั่งเศส
ครับ
แล้วก็ถ้าพูดถึงสิ่งปลูกสร้างที่แบบเฮ้ยนึกออกแน่นอนเวลาเราเห็นในโปสเตอร์ในภาพสวยๆของการเที่ยวฝรั่งเศสคือหอไอเฟล
ครับ หอไอเฟล
หรือแม้กระทั่งแบรนด์นะฮะต่างๆที่คนไทยชอบ เช่น อยากจะไปเข้าเฝ้าพระเจ้า
พระเจ้าหลุย
หลุยส์วิตตองอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะไปหาพระเจ้าแอร์แมสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็ฝรั่งเศสหมดเลยนะ
<laughs> ก็เลยพาตัวแทนไปเลย
ผมว่าไปแล้ว happy แหละ ใช่ happy ทั้งเที่ยว happy ทั้งถ่ายรูป happy ทั้งช้อปปิ้ง happy ทุกอย่างเลยแหละ อากาศก็ดีใช่ป่ะ
คือที่มาของทริปนี้เนื่องจากว่าคือจริงๆแล้วบิ๊กบอสเป็นคนใจดีมากนะคือผลิตภัณฑ์อะ
ครับ ก็อยากให้มีความสุขกันแหละครับ
ขายดีเป็นเรื่องที่ดีของบริษัทต้องบอกงี้ก่อนนะคุณจะได้เข้าใจเห็นภาพตามผมด้วยแต่นอกจากที่บริษัทได้รับสิ่งดีแล้วเรากำลังคืนสิ่งดีให้กับตัวแทนด้วย
อ่า ครับ ใช่เลย
คือแปลว่าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วคุณจะต้องมีชีวิตที่ดีด้วยพาคุณไปเที่ยวก่อนเลย
ใช่ฮะ
และเป็นทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับคนใหม่คือเปิดบิล
อา
dealer ของบูมไอซี
ครับ
ได้ไปเลยและสำหรับคนที่เป็นตัวแทนอยู่แล้วก็คือ
ครับสะสมเอาพูดง่ายๆก็ค่อยๆขายสะสมเอาครบทั้งเดือนได้ตามคะแนนเที่ยวแบบนี้ก็ไปเที่ยวฟรีสรุปเราก็มีโปรโมชั่นนี้มาให้กับทุกคนนั่นแหละ
สะสม ฮะ พี่ไม่กลัวขาดทุนเหรอ
ครับ ก็ขาดอยู่แล้วแมตช์นี้
<laughs> เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าแบบ
มันจ่ายไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทำแบบนี้ทุกเดือนตลอดไปทั้งปีถ้าแบบนั้นน่ะไม่ได้แต่ถ้ามาทำให้เป็นพิเศษในเดือนพิเศษสุดๆแบบนี้เนี่ย
ครับ
ทำสักหนึ่งทีเนี่ยเขาเรียกคืนกำไรก็คือขาดทุนนั่นเองแหละเขาเรียกคืนกำไร
คืออันนี้คือจงใจและตั้งใจทำเพื่อให้ตัวแทนมีความสุขเลยจริงๆ
ครับ ใช่ครับ ใช่เลยครับ
โอ้ขอบคุณบิ๊กบอสมากครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฝรั่งเศส
ครับ อะฮะ
และสำหรับคนที่ยังไม่เริ่มดูแลดวงตาของคุณควรจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์บูมไอซีและฝากน้องพีพีกฤษฏ์เอาไว้ด้วยแล้วกัน
ใช่เลย ครับ
เมาส์พอกัน และสุดท้ายผมอยากจะฝากกิจกรรมนี้ครับยิ่งกินยิ่งได้ลุ้น
โอ้โฮกองอยู่เต็มเลย
นะฮะน้องพีพีช่วยหลบพี่หน่อยได้ไหมฮะได้ครับได้ครับโอเคหลบพี่หน่อย ยืนตรงนี้นะยืนตรงนี้โอเค
น้องเขาน่ารักนะทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย
ใช่ใช่ ไม่หือไม่อือไม่พูดไม่จาเฮ้ยดีน้องยิ้มอย่างเดียว
ครับ ยิ้มอย่างเดียวคนก็กรี๊ดแล้วครับ
กิจกรรมนี้ครับย้ำว่ารางวัลใหญ่ของเราก็คือ Mercedes-Benz A200 นะครับเราจะจับกันในเดือนสุดท้ายของปีนี้ซึ่ง
ครับ อา
Big Boss จะเป็นคนจับเองใครจะได้รางวัลนี้ไปก็ต้องติดตามกันให้ดี
ครับ ครับ
นะครับผมมีคำถามปิดท้ายครับนี่เราจะแจกอะไรเอ่ยเสื้อมาพอกันนี่ไหม
ว่า แจกได้แจกได้อยากให้ไปใส่กันเพราะว่าเสื้อสุดยอดมากๆเลยดีมาก
ครับนี่ซักมาแล้วนะ
ครับซักมา
เป็นยังไงไม่หดเลย
เหลืออยู่เท่านี้ครับจากไซซ์ XL เหลืออยู่เท่านี้
เอางี้ครับคำถามของเราผมได้ย้ำเอาไปแล้วนะครับแล้วก็ได้พูดเอาไว้เป็นเฉลยในคลิปนี้แล้วครับ
ครับ ครับ อา
คำถามมีอยู่ว่างานเปิดตัวผลิตภัณฑ์บูมไอซีครับรวมไปถึงพรีเซนเตอร์น้องพีพีกฤษฏ์ครับ
ครับ อา
จัดขึ้นวันที่ เท่าไหร่
เท่าไรเออ
เดี๋ยวทีมงานจะสุ่มนะครับสำหรับคนที่ต้องการตอบคำถามครับตอบมาในคอมเมนต์นะตรงนี้ได้เลยครับ5 รางวัลที่ตอบถูกแล้วเดี๋ยวทีมงานจะสุ่มแล้วก็จะแจกกันนะฮะเดี๋ยวเราจะส่งให้คุณถึงบ้านเลยและประกาศผู้โชคดีในเพจของเราเช่นกันโอเคเอาเสื้อน่ารักน่ารักมาใส่กันเมาส์พอกัน
ครับ ครับ
และฝากรายการของเราเอาไว้ด้วยนะครับอ่ะ
ครับ
พูดบ้างพูดบ้างอย่ากินแรงสิออนที่ไหนอะไรยังไงคุณมานั่งเป็นอะไรเนี่ยชาวบ้านหนึ่งไม่มีบทพูดเหรอคุณทำงานสิ
ก็ ก็ติดตามได้ครับทุกวันพุธฮะกล้องไหนเอากล้องนี้ไหมกล้องนี้ไหม
ครับ คุยกับกล้องนู้นครับคุยกับกล้องนู้นครับใช่ ไม่ผมเปลี่ยนแล้วว่ากล้องนู้นเป็นอาต่อยไตรภพสิเนี่ยเราเริ่มกล้องนี้
เอากล้องนู้นนะ โอเคครับ
เราอย่างนี้แล้วเราจบกล้องกลางลองดูให้อาต่อยเขาเห็นเป็นสูตรลองดู5
อ๋อมีเป็นสูตรนะเป็นสูตร
4 3 2
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ
ก็ติดตามรายการเมาส์พอกันนะครับ
เปลี่ยนกล้องครับกล้องนี้ครับ
กับผมพอวรัตพลวัฒน์วกุลและคุณกันกันตะถาวร
กล้องกลางครับ
แล้วก็ อะไรวะเนี่ย อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะฮะทุกๆวันพุธเวลา
ครับ
6 โมงเย็นนะที่เพจนี้
ที่เพจของพี่ครับผม
นะฮะสาระดีๆแบบนี้แล้วก็ไร้สาระก็มีแบบนี้ครั้งหน้าห้ามพลาดอย่าลืมแชร์ออกไปเยอะๆนะครับเพราะว่าเรายิ่งแชร์ไปนะครับก็ยิ่งเผยแพร่ข้อมูลดีๆแบบนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยชิงรางวัลกันเยอะๆครั้งหน้าเจอกัน
ได้ครับฝากไว้ด้วยกับกิจกรรมยิ่งกินยิ่งได้ลุ้นนะครับแล้วอย่าลืมครับบูม
ครับ
IC ของเรานะครับและติดตามรายการของเราได้ทุกวันพุธที่เพจของพี่พอตอน 6 โมงเย็นและเพจของบริษัท
ครับ
The lcon Group ตอน 1 ทุ่มนะครับกับรายการเมาส์พอกันครับโอเคเคลียร์เลิกกองเฮ้ยไปพี่กลับบ้าน
ครับ ครับ <laughs>
เมาส์พอกัน